สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณ 8:30 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง บอนนาด่างของผมนะครับผม คือคลิปของผมนี่ก็จะทำเฉพาะต้นไม้ ในฟาร์มของผมนะครับ ก็ฟาร์มของผมเป็น อีโก้ฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่ที่ Koh phangan นะครับ ชื่อว่าอีโก้ฟาร์ม Koh phangan ครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำบอนนาของผมต้นหนึ่งนะครับผมเป็นบอนนาด่างเหลืองนะครับ บอนนาต้นนี้ ผมซื้อมาจาก คุณมินนะครับ ตอนได้มาก็จะเป็นข้อไหลนะครับ เป็น ข้อไหล ที่ไม่ใช่ปลายไหลครับ ก็ ตอนที่เขาแทง หน่อขึ้นมาหน่อเขาจะแบบโตเร็วมากแล้วก็ ค่อนข้างสูงนะครับผม ตอนขึ้นมาใหม่ๆก็ฟาร์มด่างก็ มันแทบ คือใบแรกที่ออกมานี่ก็มองไม่เห็นความด่างนะครับ ก็ คือเห็นน้อยมากครับใบที่2ที่3ที่4ก็เหมือนกันครับน้อยมากก็เริ่มมาชัดเอาใบที่5ครับ ลักษณะ ลำต้นนะครับก็จะเป็นสี ลักษณะแบบนี้ครับ ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะเรียกยังไงเป็นสีเขียวอ่อนหรือเปล่าครับ ตอนที่เขายังเป็นต้นเล็กๆครับจะไม่เห็นว่ามีการด่างลงก้าน นะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นชัดบ้างนะครับว่าเขามีการ ด่างลงก้านนะครับ ตอนนี้มาเป็นใบที่ 9แล้วครับผมนี่ครับ ก็มี เริ่มเห็นว่ามีการด่างลงก้านบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็ ให้ข้อไหลมา1ข้อครับตอนนี้ นะครับ ก็ผมยังไม่เปลี่ยนกระถางนะครับนี่ครับเป็นข้อไหลของเขานะครับ ก็ ความด่าง ของเขาจะเป็นด่างเหลืองนะครับแล้วก็ เนี่ยครับใบที่7จะมีความด่างที่ชัดมากขึ้นครับเดี๋ยวผมให้ดู ทางด้านที่ไม่ย้อนแสงครับ ความด่างจะชัดเจนมากขึ้นครับผม ครับใบนี้ค่อนข้างจะด่างเยอะมากครับ ด่างทั้งใบแต่ว่าการลักษณะการด่างของเขาก็จะ ตอนใบคลี่ออกมาใหม่ๆครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะไม่ค่อยเห็นว่า เห็นความด่างนะครับ ก็คือเหมือนกับเขาเราดูอย่างนี้ก็เหมือนเขาจะไม่ด่าง นะครับ คือมีด่างน้อยมากครับเนี่ยมีจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ แต่ ความด่างเขาก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆครับเข้มขึ้นเรื่อยๆส่วนมากกระจายไปทั่วใบครับเมื่อตอนที่ ใบเขาเริ่มมีสีเข้มขึ้นครับนี่ครับอย่างเช่นใบนี้ครับตอนนี้ความด่างมีทั่ว ทุกจุดของใบครับนะครับที่ปลายใบก็ด่างนะครับ ก็นี่เป็นความด่างซีก ซ้ายของใบครับ นี่เป็นด้านขวาครับ ด้านซ้ายจะชัดมากกว่าครับส่วนด้านขวาก็ มี ประปรายนะครับผม นี่ครับก็มีเส้นด่างที่ วิ่งมาสู่ก้านนะครับ ด่างที่ แนว กระดูกของเขานะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นใบที่7นะครับ ขอบใบก็ ด่างโดยทั่วขอบใบครับ เดี๋ยวผมให้มาดูใบที่8นะครับ ใบที่8นี่จะเป็น ด่างเหลืองที่เข้มมากขึ้นครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ชัดมากครับแต่ว่าเป็นสี เหลืองที่เข้มมากขึ้นครับ อันด่างนี่จะกระจายทั่วใบครับแล้วก็กำลังเริ่มกัดสีครับ กัดสีนะครับ บอนนาต้นนี้มาจากต้นแม่ที่ไม่มีชื่อนะครับไม่มีชื่อ นะครับผมก็ คิดว่าจะตั้งชื่อเองนะครับเป็น บอนนาด่างทองประกายนะครับ เพราะว่าต้นแม่ก็ไม่มีชื่อนะครับแล้วอีกอย่าง ในวงการบอนนาทุกวันนี้ครับก็เริ่มจะมีการ ตั้งกฎระเบียบมากขึ้นครับ จน ที่ว่าเราแทบจะขยับตัวไม่ได้แล้วครับ วันนี้เพราะว่า บอนนามีมากขึ้นแล้วก็ เริ่มมีการ ตัดราคากันบ้างอะไรบ้างก็เลยต้องมีทางวงการบอนนา เขาก็เริ่มจะตั้งกฎระเบียบมากขึ้นครับเกี่ยวกับ บอนนา ของผมที่ซื้อมาเลี้ยงนี่ครับไม่ใช่ว่า ตั้งใจจะซื้อมาทำเป็น ต้น เพื่อธุรกิจนะครับ คือผมเป็นคนชอบไม้ด่างครับ ก็อยากสะสมไม้ด่างที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ แต่ก็มีอยู่หลายชนิดครับที่ผมชื่นชอบ แต่ บอนนาก็เป็นไม้ด่างชนิดหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดครับ เพราะว่าผมจะชอบตรงที่สีของเขาครับผม เพราะสีของเขานี้จะ แต่ละใบ แต่ละ ใบที่คลี่ออกมานะครับ ก็จะ มีสีที่แตกต่างกันออกไปครับ มีลุ้นมีให้ลุ้นตลอด ก็ลุ้นตั้งแต่ เริ่มแทงไหลออกมานะครับ ว่าไหลจะด่างไม่ด่าง ปลายไหลเป็นยังไง ข้อไหลเป็นยังไงครับ ก็อย่างต้นเช่นต้นนี้ครับผมข้อไหลที่ได้มาก็ตอนแรกๆก็ ลุ้นมากครับ เพราะว่าเขาจะเหมือนจะด่างน้อยครับ ก็แล้วอีกอย่างก็ไหลไม่ด่างกลัวว่า ได้มาแล้วไม่ด่างนะครับ เพราะตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักคุณมินนะครับ ว่าเขา มีลักษณะ เป็นคน ขาย แบบไหนครับ ก็ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันครับทาง Facebook ทางออนไลน์นะครับ ก็เป็นคน ที่ทำ ธุรกิจค้าไม้ สวยงามที่น่าเชื่อถือได้คนหนึ่งครับผม ครับ ก็ตอนนี้ความด่างของเขา ลงก้านมากขึ้นครับ ดูได้เลยครับ ครับ มีเส้นด่างนะครับที่โคนใบที่ก้านใบนะครับผม เมื่อตอนนี้เมื่อใบเข้มขึ้นความด่างก็ จะมีมากขึ้นครับ ครับ ผมก็รอลุ้น ใบต่อๆไปเรื่อยๆครับว่าเขาจะมีลักษณะ ความด่างไปในลักษณะแนวไหนครับ คือบอนด่างต้นนี้ผมก็ไม่ทราบว่าคุณมิ้น เขา เอา มาจากต้นแม่ต้นไหนครับ ผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าคุณมิ้นเขาก็มีบอนนาด่างอยู่ หลายต้นครับ แล้วก็ มีลักษณะการสีที่ด่าง ก็ มีหลายแบบครับ ก็ เขามีภาพที่โชว์ว่า ต้นแม่นะ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา จะโชว์ต้นแม่จริง ตรงตาม ต้นที่ ไอ้ไหลที่ขายให้ผมมาหรือเปล่าครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ที่แน่ๆก็คือมันด่างนะครับผมส่วน แล้วก็ลักษณะการโตบอนนาต้นนี้คุณมิ้นเห็นครั้งแรกก็ยังตกใจเลยครับ เพราะว่า มันจะสูงชะลูดมากครับขณะอายุแค่ หลังจากแตะแทง หน่อขึ้นมาแล้วก็ประมาณแค่ อาทิตย์เดียวก็สูงไปเกือบคืบครับ เป็นสิ่งที่แปลกมากส่วน ข้อไหลที่คุณมิ้นให้ผมมาใหม่นะครับผม ก็ ไม่ทราบว่าเป็น ไอ้ข้อไหลจากต้น แม่พันธุ์ต้นเดียวกับต้นนี้หรือเปล่าเพราะว่าการโตแตกต่างกันครับต้นใหม่นี้ก็จะมีความ ด่างมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับตั้งแต่เล็กๆเลยแล้วก็ การโตก็ไม่เหมือนกันครับเป็นการโตแบบคือคลี่ใบตั้งแต่ คือ หน่อสั้นๆครับ ครับผมเดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับผมว่า อีก ข้อไหลหนึ่งมันเป็นยังไงครับ คือผมไม่แน่ใจว่าผมจะมีภาพประกอบตอนที่บอนนาต้นนี้ มันแทงหน่อขึ้นมาหรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นต้นที่คุณมินให้ผมมาใหม่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ หน่อจะสั้นครับแทงใบ แบบเล็กมากครับซึ่งต่างกับต้นแรกครับที่คุณมิน ขายให้ผมมาครับนี่ครับอันนี้ก็มีด่าง ตั้งแต่ต้นยังเล็กครับ ก็เริ่มเห็นความด่างนะครับ ขนาดใบก็คือ ใบไม่เหมือนกันครับนี่ใบกลมครับ ใบที่สองก็ ออกกลมๆผมคิดว่าน่าจะเป็นคนละต้นนะครับ แต่อย่างไอ้ต้นแรกที่ทางคุณมินให้มานี่ก็ถ้าเป็นต้นแม่ต้นเดียวกันก็จะมีความด่าง แตกออกไป อย่างต้นลูกก็เป็น สามแบบนะครับคือมีพาราโซแล้วก็ด่าง ขาวนะครับผมด่างขาวด่างเหลืองนะครับ ก็อย่างของคุณมิ้นก็ ต้นแม่ก็จะ มีบางใบที่ไม่ด่างนะครับผมแล้วก็บางใบก็ด่างแต่อย่างของผมนี่ต้นนี้ ที่ได้มาก็คือด่างทุกใบครับด่างทุกใบแล้วก็ จะมีอยู่ด่างอยู่สีที่ได้ก็ มีด่างขาวนะครับด่างขาวแล้วก็ ด่างออกแบบใกล้ๆจะเป็นด่างเหลืองนะครับด่างเหลืองแบบ ออกมิ้นท์ครับแล้วก็ เป็นด่างเหลืองแบบเหลืองทองนะครับ ก็ บอนนาต้นนี้ผมก็ให้ชื่อในนามของ บอนนาด่างทองประกายนะครับผม ก็ขอฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะมาอัปเดต บอนนาต้นนี้เรื่อยๆนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าการเจริญเติบโตของเขาในใบต่อไปนี่เป็นยังไงครับ จะมีความแปลกออกไปไหม ด่างมากด่างน้อยยังไงเสถียรยังไงครับแต่บอนนาต้นนี้คือเสถียรแน่นอนแล้วครับผมเพราะว่า ก็ผ่านมา คิดว่าหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็ก้านไหลที่ได้ออกมาก็ผมว่าก็มี ความด่างของก้านไหลเล็กๆนะครับผม เล็กๆก็มีเส้น ด่างอาจจะไม่ ชัดเจนมากนะครับ เหตุผลของ ที่ความด่างเป็น แบบนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าต้นของเขาจะเป็นสี เขียวอ่อนนะครับแล้วก็ เขาเป็นด่างเหลืองนะครับ ด้วย ทำให้ เส้นด่างของเขา ที่วิ่งจากลำต้นมันเลยมองไม่ชัดเจนนะครับนี่ก็เป็นคอใบครับคอใบก็จะมี สีนะครับผมเป็น เข้มๆนะครับผมเป็นเข้มๆด้วยครับก็ เมื่อก่อนจะไม่มีสีนี้นะครับผมครับ นะครับเป็นสี เข้มๆนะครับ ลักษณะบอนนาแบบนี้ก็คือกินไม่ได้ครับเป็นบอนนาที่กินไม่ได้ครับเป็น มีความ เป็นพิษนะครับ ก็ไม่แนะนำให้กินนะครับผมเอาเป็นแค่ ความสวยงามอย่างเดียวก็พอครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ พาบอนนา ไทยด่างของผมมาให้ชมแค่เพียง เท่านี้นะครับผม ส่วนถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไงได้ตัวใหม่มายังไงก็ เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆฟัง อีก ครั้งนะครับผมเป็นคนทุนน้อยครับเพราะฉะนั้น บอนนาที่ผมได้มาถ้าว่า มันราคาไม่สูงมากผมก็จะเก็บครับคือผมไม่ชอบเล่นของที่ราคาสูง เกินไปครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ราคาบอนนาเขาก็จะไม่ได้ ราคาก็จะไม่ได้สูงอย่าง วันแรกๆที่ออกมานะครับเพราะว่า บอนนาด่างก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับมีคนค้นพบเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้นที่ด่างเสถียรก็ อย่างต้นแม่ที่ด่างเสถียรก็ถูกจำหน่ายออกไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดลูกเกิดหลานมาแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจะมีกฎก็บังคับให้ สำหรับการจำหน่ายแล้วครับว่าต้องซื้อใบเซอร์ใบอะไรนะครับ ผมอนุ จำกัดว่าต้อง ให้ขายได้เท่านั้นเท่านี้นะครับผมก็ ครับ ไม่ อนุญาตให้ขายได้ตามใจชอบนะครับ ตอนนี้ ทางวงการบอนนาไทยก็ เริ่มไม่ให้ขายพวกข้อไหลแล้วครับผม ครับผมบนเพจของเพจกลุ่มของบอนนาไทย นะครับผมเป็นการขอความร่วมมือกันนะครับ ส่วนของผมก็ยังไม่มี เปิดขายนะครับ เพราะว่า ผม เพิ่งเลี้ยงมาได้สักประมาณ เกือบ2 เดือนครับก็ ต้น ก็คงจะทำต้นแม่ไปเรื่อยๆครับ ส่วน ข้ออะไรที่ได้มาก็คิดว่าจะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับทำเป็นต้นแม่ครับผมยังไม่เปิดจำหน่ายนะครับ แล้วก็ผมก็มีการซื้อ เมล็ดบอนนาไทยจากคุณมิ้นมาลองเพาะดูด้วยครับผมก็เป็นบอนนาด่างเหลืองเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวก็ มารอดูกันนะครับผมสักอีกประมาณ น่าจะอีก15 วันครับผมก็จะเริ่มแทง ขึ้นมานะครับผม ก็เดี๋ยวอีก15 วันก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ